วันนี้พวกคุณมาทำอะไรกันนะฮะ
วันนี้นะคะเราก็จะมากินแซลมอนกันนะคะ
ก็กินไปสิครับกินไปเลย
ได้อันเดียวอ่ะ
สอนเพื่อนหน่อยฮะสอนเพื่อนหน่อย
เขาให้หักครึ่ง อย่างนี้เห็นไหม นี่
คือสอนแบบนี้กินปลาเถอะครับ
กินเด็กกินปลาเยอะๆเออ
มันไม่ต้องไปหักครึ่งแค่ดึงก็พอแล้ว
ว่าตะเกียบมันแปลกๆว่ะ
มันจะไม่แปลกได้ไงล่ะก็พวกคุณไปหักของเขาอะ
ตะเกียบร้านไม่ดีแน่ๆเลย
แล้วไปโทษร้านเขาอีกโทษคอนเทนต์ที่คุณทำกันอยู่ดีกว่ามั้ง
ทำไมตะเกียบมันสั้นแบบนี้อะ
เนี่ยลำบากพนักงานอีกเขากำลังจะเดินไปเสิร์ฟโต๊ะอื่นด้วยพี่พนักงานว่าไงนะครับ
มันสั้นอย่างนี้มาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
หรือทำแบบนี้
ขอโทษนะคะลูกค้าขอไม่ขอใช้แบบ
เนี่ยแล้วไอ้ช็อตขำแบบเนี้ยขำเพื่อนะฮะคือล่าสุดเนี่ยน้องสองคนเขาออกมาขอโทษแล้วนะครับแล้วก็ออกมาบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยอย่าไปลามถึงพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่จะคอมเมนต์ก็ระวังกันด้วยนะครับ